ครับ สวัสดีครับนะครับผม วันนี้ จะมาสอนวิธีการใส่ ตัว ริบบอนของเครื่อง TSC-TE สองหนึ่งศูนย์ นะครับผม ตอนที่เราถอด accessory ออกมานะครับผม ก็จะมีตัวแกนเปล่านะครับ ตัวนี้ให้มาหนึ่งชิ้นนะครับ แล้วก็ ตัวใส่ แกนตัวนี้หนึ่งนะครับ เราต้องใส่นะครับ ตัวนี้เข้าไป นะครับ แล้วตัวนี้สำหรับใส่ตัวหมึกนะครับผม นะครับ แล้ว ตัวหมึกนะครับผม นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวหมึกนะครับ แล้วตัวนี้เป็นตัว แกนที่ใส่ตัวสติกเกอร์นะครับผม ตัวนี้จะเป็นตัวแกนกลาง ตัวนี้จะเป็นตัวประกบข้างนะครับ นะครับ นะครับ ต่อไปนะครับผม การใส่นะครับ เราต้องใส่ ด้านสีเขียวนะครับ ให้หันมาด้านซ้ายนะครับ ด้านนี้จะอยู่ด้านขวาตอนที่ใส่เข้าไปในตัวเครื่องนะครับ ส่วนริบบอนนะครับผม นะครับ เราจะหงายริบบอนมาด้านนี้นะครับ เราจะเอาด้านนี้ด้านเขียวหันมาด้านซ้ายมือ แล้วก็เอาด้านนี้ใส่เข้าไปนะครับผม นะครับ แล้วก็ดันให้สุดนะครับผม นะครับ ด้านสีเขียวอยู่ด้านซ้ายมือ ริบบอนต้องหงายเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับผม ด้านนี้จะเป็นด้านขวา นะครับ นะครับ ส่วนตัว แกนที่หมุนเก็บ ผ้าหมึกที่ใช้แล้วก็เหมือนกันนะครับผม แล้วก็ใส่ตัวแกนเปล่า นะครับ นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวเครื่องนะครับผม นะครับ TSC นะครับ เราเปิด ฝาขึ้นมานะครับ นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว ตัวล็อกนะครับ กดนะครับ นะครับ ตัว printhead หรือตัวนั้นก็จะ ยกขึ้นมานะครับผม การล็อกก็คือ นะครับ กดล็อกก็กดต้องกดสองครั้งนะครับ ให้ล็อกทั้งสองครั้งนะครับ ส่วน กดที่จะใส่หมึกหรือสติ๊กเกอร์นะครับ ให้กดตัวนี้นะครับ นะครับ นะครับ แล้วก็ใส่ ด้านนี้อยู่ด้านซ้ายมือนะครับ ดันตัวนี้เข้าไปนะครับ แล้วก็ใส่ตัวนี้ให้ตรงร่องนะครับ นะครับ ร่องสีเขียวตัวนี้นะครับ จะเข้ากับตัวนี้พอดี นะครับ จะเข้าร่องตรงนี้พอดีนะครับผม จะมีร่องเหลี่ยมของมันอยู่นะครับ ตัวนี้ นะครับ แล้วก็ใส่นะครับ นะครับ แล้วก็ลองหมุนนะครับ ตัวนี้จะเข้าพอดี นะครับ ส่วนตัว ริบบอนนะครับ ก็ใส่ด้านนี้เหมือนกันนะครับ ใส่เข้าไปตัวนี้ นะครับ ง้างตัวนี้ออกนะ แล้วก็ดัน แล้วก็ใส่ตัวนี้เข้าไปนะครับผม แล้วก็หมุนนะครับ นะครับ ตัวนี้ใส่มันตรงร่องนะครับ จากนั้น เราก็ใช้ตัวนี้ครับ หมึกนะครับ มาติดกับตัวนี้โดยใช้สกอตเทป นะครับ ติดเข้าไป นะครับ แล้วก็หมุน นะครับ ตัวนี้คือวิธีการใส่ริบบอน นะครับ นะครับ เราก็ดึงตัวหมึกนะครับผมสอดหมึกมาด้านนี้นะครับผม แล้ว ก็นำตัวริบบอนนะครับมาติด นะครับ ตัวนี้จะใช้ เป็นตัวก๊อตเทปติดนะครับเมื่อใส่เสร็จแล้วนะครับเราก็หมุนแกน แกนเก็บหมึกนะครับผม นะครับ นะครับ นะครับตัวนี้คือวิธีการใส่ ตัวริบบอน นะครับ การใส่ติ๊กเกอร์นะครับผมนี่ครับม้วนติ๊กเกอร์ นะครับเราก็ใช้แกนตัวนี้นะครับผมใส่เข้าไป แล้วก็ใช้ตัวนี้ล็อกเข้ามานะครับ
เปลี่ยนสองอันเมื่อกี้นะ
นะครับ แล้วก็ใช้ด้านหนึ่งล็อก
อันนี้มันที่ตัวนี้
นะครับ ตัวนี้เป็นการใส่ นะครับ
มันเหมือนกันแต่คนละรุ่น
นี้เราก็วาง วางติ๊กเกอร์นะครับ แล้วก็ สอดติ๊กเกอร์มาด้านล่างนะครับตัวนี้ นะครับตัวนี้มันสามารถง้างได้นะครับผม นะครับ
มาเลยค่ะ ก็เป็นพอร์ตนี้หนูก็ไม่รู้ว่ามันใช่พอร์ตนี้หรอ แต่มันเป็น ไอ พี
นะครับแล้วก็ใช้ตัวนะครับผม ติ๊กเกอร์สอดมานะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวล็อกนะครับผม ตัวล็อกตัวนี้เป็นจะเป็นตัวหมุนปรับตัวล็อก นะครับ หมุนก็จะล็อกนะครับตัวนี้ สามารถหมุนได้นะครับแล้วก็ดึงออกมานะครับจากนั้นก็กดตัวนี้ลง นะครับตัว นะครับตัวนี้คือวิธีการใส่หมึกแล้วก็ตัวริบบอน ครับต่อไปจะเป็นวิธีการใช้ Utility นะครับผมนะครับอันดับแรกลูกค้าต้องโหลด Utility มาก่อนนะครับ ที เอส ซี Utility เวอร์ชัน หนึ่งจุดหกสาม นะครับผมให้เราคลิกขวาแล้วก็ Run as Administrator นะครับผม หลังจากนั้นมาให้เราเลือกเป็นที่หน่วยมิลนะครับ แล้วก็เลือก Interface ที่เป็น ยู เอส บี นะครับผม จากนั้นทำการ get นะครับ มันก็จะอ่านค่าจากตัว Printer ที อี สองหนึ่งศูนย์ นะครับตัวนี้ขึ้นมานะครับต่อไปวิธีการเซตอินเทอร์เน็ตให้เรามาที่ตัว Internet Setup นะครับ นะครับถ้าเราเสียบสายแลนโดยตรงนะครับตัว ดี เอช ซี พี ของ ไอ พี ของเราเตอร์จะจ่ายมาให้อัตโนมัตินะครับ แต่ในกรณีที่เราปิดเปิดปรินเตอร์ใหม่นะครับตัวนี้ ไอ พี ก็จะเปลี่ยนไป ให้เราทำการ Static ไอ พี ก็ได้นะครับผม นะครับโดยเลือกที่ Static ไอ พี แล้วก็ทำการ ใส่ค่า ไอ พี แล้วก็ Gateway นะครับแล้วก็ทำการ Set ไอ พี นะครับ ตัวนี้คือวิธีการเซตนะครับ หลังจากนั้นเราก็ทำการ config page นะครับผมตัวนี้ ตัว printer ก็จะทำการ config page แล้วก็ print ไอ พี ออกมาให้เรานะครับ แล้วก็ดูค่า ไอ พี ได้ จากนั้นเรานำค่า ไอ พี ตัวนี้นะครับ ไป add ตัว driver แล้วก็ใส่เป็น port ไอ พี ในกรณีที่เราต้องการต่อ network หรือใช้คอมพิวเตอร์หลาย ๆ เครื่องนะครับ ในวงเดียวกันนะครับ โอเคครับ หลังจากที่เราใช้ utility นะครับผมในการ set ไอ พี นะครับ และทำการ configuration page นะครับผม ตัว printer ก็จะทำการ self test ออกมานะครับ จากนั้นเรามาดูที่ printer name นะครับ แล้วก็ MAC address แล้วก็ ไอ พี นะครับผม ส่วนตัวนี้ที่ ดี เอช ซี พี เป็น no ก็คือว่าเราเป็นการ static คือ fix ไอ พี ไว้ที่ตัวเครื่องเลยนะครับผม ในส่วนนี้ จากนั้นเมื่อได้ ไอ พี ตรงนี้นะครับ เราก็นำไป add ในพอร์ตในตัว driver printer ของ TSC-TE สองหนึ่งศูนย์ นะครับผม นะครับ ครับ ตัวนี้จะเป็นแอปของ ที เอส ซี นะครับผม อ่า ที่เป็นสำหรับ Android เราสามารถโหลดจาก Google Play ได้นะครับผม นะครับ ตัวนี้ชื่อแอป ที เอส ซี Mobile Utility นะครับผม เราสามารถเปิดตัวแอปขึ้นมาได้นะครับ หลังจากนั้นนะครับผม เราสามารถเชื่อมต่อผ่านเครื่องพิมพ์ ที เอส ซี สองหนึ่งศูนย์ ได้นะครับ ตัวนี้ผมจะกำเชื่อมต่อผ่าน Wi-Fi นะครับ แต่เครื่องพิมพ์นะครับผมนะครับ ตัวนี้จะต่อเป็นสายแลนที่เราเตอร์นะครับผมตัวนี้นะครับนะครับ จะขึ้น status มาเป็น ที อี สองหนึ่งศูนย์ แล้วก็ ไอ พี ก็จะเป็น หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งแปดจุดหนึ่งจุดหนึ่งสองสี่ นะครับผมนะครับ status ตัวนี้เราสามารถเชื่อมต่อนะครับ ตัวนี้เป็น disconnect อยู่ ถ้าต้องการเชื่อมต่อนะครับ ให้เรามาที่ Wi-Fi นะครับ แล้วก็จะเจอ ไอ พี นะครับ ให้เลือก ไอ พี แล้วทำการ connect นะครับ ก็จะเจอเป็นตัว ไอ พี address นะครับ ของตัว device นะครับนะครับ จากนั้นจะขึ้นเป็น ที อี สองหนึ่งศูนย์ นะครับ จากนั้นให้เรามาเลือกที่ตัวปรินเตอร์นะครับผมนะครับ และเราก็สามารถที่จะเลือกปริ้นจากไฟล์นะครับ จาก local นะครับ ตัวนี้ผมจะ test print จากตัวไฟล์ Shopee หรือ Lazada นะครับผมนะครับ ผมก็มาเลือกนะครับ เป็นไฟล์เอกสารนะครับ ที่เป็น Lazada หรือตัว Shopee นะครับ ผมก็เลือกนะครับ จากนั้นก็จะได้เป็นไซส์เป็นสี่คูณหกตัวนี้ได้เลยนะครับ เราก็ทำการปริ้นได้เลยนะครับนะครับ จากนั้นก็เลือก current page นะครับ นะครับ แล้วตัว Printer TSC นะครับ ก็จะทำการปริ้นตัว งาน ที่เป็นไฟล์ ดี เอฟ นะครับผมที่เป็นไฟล์ TikTok Lazada Shopee นะครับ ก็สามารถปริ้นได้โดยใช้ตัว TSC อ่า Mobile Utility ตัวนี้ได้นะครับผม นะครับ